สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะไปตกปลานะครับ อันนี้นะครับจะเป็นที่ตัดไส้เดือนนะครับ เพื่อการตกปลานะครับนี่ แหลมนะครับพ่อผมก็ใช้หินเจียนะครับ เราก็ใช้หินเจียใช่ไหมครับคุณพ่อ
เจียเพื่อความคมแค่นั้นครับคมแล้วตอนนี้ โอ้โหบาดมือเอ้ยเลือดไหลเอ้ยยัง
หลอกเล่นนะครับโอ้โหหลอกเล่นดีมากเลยนะครับนี่นะครับเราก็มีไส้เดือนด้วยนะครับไส้เดือน อยู่ในดินนะครับทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับ นี่อุปกรณ์ นี่คือเบ็ดนะครับนี่ มี3สีนะครับ ที่ผมเลือกมานะครับ นี่นะครับเราทำเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ นี่ง่ายมากเลย นี่นะครับพ่อผมทำเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวแค่เราต้องตกนะครับ3 2 1ไปไป มันช้าจัง อันนี้คือครั้งแรกเนี่ยที่ผมตกปลา นี่นะครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะได้นะครับลองยกดูนะครับ เฮ้ยได้จริงด้วยนะครับ นี่นะครับ ปลาอะไรไม่รู้นะครับ โอ้โห ผมกลัวหน่อย เฮ้ยนี่ครับเบ็ดมันสั่นนะครับลองยกมาดูครับเอ้ยเอ้ยผมได้จริงนะครับโอ้โหนี่ปลาอะไรไม่รู้นะครับอันนี้ผมตกเองนะครับ2ตัวแล้วนะครับเป็นเพื่อนนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับ
มันปลาอะไรเนี่ย
ปลากระบี่หรือเปล่าครับ หรือไม่ใช่ครับ ผมไม่รู้อะ วันนี้ เราตกปลานะครับแล้วก็ มีรุ้งกินน้ำด้วยนะครับสวยมากเลย
ว้าว
ปลาประมาณนี้ นะครับ หมดแล้ว นี่มีอีกตัวนะครับ ปลานิลยังไม่ออกนะครับตะกี้ โอ้โห โอ้โหแข่งปลานะครับ โอ้โห ปลาปลากระเป้าแรงมากเลยนะครับ เอามันฟาดปลานิลนะครับ ปลานิล เอาปลานิลไม่ตอบโต้นะครับอันนี้เราแข่งกันอยู่นะครับ เอายังไงครับโอ้โหปลาเป้าไปอยู่หน้าปลานิลนะครับ ปลานิลกำลังดื่มน้ำอย่างดีนะครับ วันนี้เราก็สนุกกันมามากเลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง IQ รีวิวทุกอย่างด้วยนะครับ นี่นะครับ โอ้ บายบายนะครับ บายบาย